สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ เชฟแม็ก กับเชฟอาร์มก็จะมาทำ เอาะกบครับมาติดตามชมกันเลย พี่น้อง นี่นะครับก็จะเป็นกบของเรา ตัวใหญ่ๆ
ใช่
เราก็จะมาเผาก่อน ตายแล้วนะครับกบตายแล้ว
<laughs>
พอดีพ่อค้าเขาก็ฆ่ามาให้ด้วยครับ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ เราก็จะเอามา เผากันอย่างนี้ตัวใหญ่มากครับดู ครับเราก็ กำลังทำการเผา ให้มันหอมๆแห้งๆสักหน่อยนะครับ พอมัน ตึงๆ ตึงๆแบบเนี้ย ยอด อันนี้เราก็เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็มาเผาหัว <laughs> เผาหัวพวกควาบัก40กันก่อนครับ
เอาหัวพ่อครัวก่อนครับผม
เราเผาเสร็จแล้วก็เราก็จะมา สับนะครับ วันนี้ เชฟป่าแม็กของเรา จัดเองนะครับ
ใช่ครับผม
ครับนี่อันนี้จะเป็นวัตถุดิบของเรานะครับเครื่องนะครับ เราก็จะไป โขลกไปตำกันครับผม โอ้ไม่กว่าไล่จ้ะ
น้อง
ตำเครื่องครับ ตำเครื่องครับ
น้ำพุ่งเลย โอ้
เมื่อเราตำเข้าที่แล้ว แล้วก็มา เผาหัววอดก้า40เผาหัวเสร็จแล้วแล้วก็มาตำต่อ มาตำเครื่องต่อครับ พอเราตำเครื่องเสร็จแล้ว เนี่ย ตำเครื่องเสร็จแล้วเราก็มาตำ บ้านผมเรียกข้าวเบียร์นะครับ ตำข้าวเบียร์ใส่ออก
ตำข้าวเบียร์ ยายจริงไหม
ข้าวเบียร์ครับโอ้แตกใช่ไหม
ยายจริงไหม
นี่ครับ เครื่องเราก็ตำเสร็จแล้ว นี่ครับเราก็มาคั่ว
ใส่กับ
ให้มัน
ปลาร้า
ใส่อะไรนะป๋า
ปลาร้าครับผมปลาร้าต้องแม่เหรียญเท่านั้นนะครับอันนี้โฆษณาต้องเข้าแล้วครับผมแม่เหรียญ
ไม่เหรียญ ครับผม
ว่าให้มันแห้งครับผม
เรา ก็คั่วให้มันแห้งครับ
นี่เลยให้มันเกรียมๆเลยครับ วิธีการทำเอาะกบแบบสูตรบ้านๆนะครับผม
อ้วมเหรอวะป๋า
นี่แหละ ว่าให้มันได้มันแห้งได้ที่แล้วนะครับแล้วก็เติมน้ำได้เลยครับผม
ครับป๋าเติมน้ำยังไง
ไปเลย
อู้ห่วมจังป๋า
นี่แหละ
ตอนนี้จะปรุงลงมาเลย
โอเค ยังครับผมใส่แค่ปลาร้าอย่างเดียว
ขนาดใส่เก็บปลาร้านะครับ
บ้านนะครับ แล้วเรา <coughs> ก็มาเตรียมน้ำข้าวเบียร์ไว้
อ๋อ
เข้ามาครับผมเข้ามาแล้วเราก็มาโขลกนะฮะให้มันได้ที่แล้วก็เอาน้ำเย็นใส่ครับ
อันนี้เขาตำไว้นะมันครับเบียร์
ใช่ใช่ครับผมเตรียมไว้นะฮะรอไว้ก่อน รสตามใจชอบแล้วนะครับผมใส่เกลือแล้วก็ผงชูรสนะฮะ
ข้าวเบียร์เราก็ได้ที่แล้วนะครับผม
ครับผมจวกเลยครับผม
น้ำก็ เดือดแล้ว
ไปครับ
อู้ใส่เบิดเลยป่ะป๋า
ใช่ครับผม อันนี้เราจะเน้นไม่ให้มันเหนียวมากนะฮะเราจะเอาง่ายๆเขาจะบอกให้มันข้นไหล เขาจะสดได้
สดเลยครับ
แห้งครับผม เดี๋ยวให้เข้าอืดก่อนนะ
เราพักเอี่ยวหรือพักอะไรซะ
นั่นแหละนะ เดี๋ยวรอให้เข้าอืดก่อนครับผมนี่ เริ่มข้นได้ที่แล้วครับ
โอ้นี่บออ่ะ โอ้นี่เองเขาเป็นมาโอ้
ออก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 ครับ
เคยกินเฉยๆครับแต่
ยังไม่รู้วิธี
ยังไม่รู้วิธีครับอันนี้มาเรียนรู้กับ ป่าแม็กครับ
ไปครับผม ใส่ผักนะครับขั้นตอนสุดท้าย ปิดแก๊สก่อนครับผม แล้วก็ใส่เลย
มีผักอะไรบ้างครับป๋า
มีผักชีครับผมแล้วก็หอมป้อมนะฮะ แล้วก็ต้นหอมนะครับผม แล้วก็หอมเปรย์ครับผม จัดเลยครับ
มาจากบ่อหอมปีพี่น้อง
หอมปีครับผมหอมปี
โอ้ใส่เบิดเลย
หมดเลยครับผม
เอา
พอ
เดี๋ยวลืมบอกท่านผู้ชมไปว่าวิธีการปรุงนี่มีอะไรบ้างครับป๋า
มีเกลือ ที่แรกเราใส่น้ำปลาร้านะฮะ เขาคว้า <coughs> วัตถุดิบนะครับผมคว้าวัตถุดิบใส่กับน้ำปลาร้าให้มันแห้งให้มันหอม เสร็จปุ๊บเราเติมน้ำใส่เราเติมแค่เกลือกับผงชูรสครับผมนอกนั้นน้ำปลาไม่ต้องครับผม
สามอย่าง
ใช่ครับ
สามอย่างครับ
นี่ฮะ
เวลาเราใส่ผักก็
ปิดแก๊สก่อน
เราปิ <coughs> ดแก๊สก่อนนะครับ
เพื่อที่ผักมันจะได้ ไม่เปื่อยแบบว่ามันจะได้เอาง่ายๆคือว่ามันยีดออกความหอมได้แบบ ดีกว่าผักเปื่อยครับผม
อู้ หอมจังปะ
นี่ครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับผม
สุดยอดครับ สูตรป๋าแม็กครับ เดี๋ยวผมจะไปทำ
สุดยอด
เดี๋ยวผมจะไปทำเองทีนี้ เดี๋ยวรอชมเลยครับ วันนี้คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ